ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปกพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ครับผม มื้อนี้ ศักดิ์ชัยมีแนวจะพาพี่น้องมาดูว่าน้องๆแดนเซอร์ตอนนี้ ที่อยู่สำนักงานพากันเฮ็ดอิหยังน้อพี่น้อง ครับผม โอ้ โอ้เฮ็ดหยังน้อครับผม
สวัสดีค่ะ กำลังปักชุดค่ะพี่น้องค่
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ะ
เสื้อแดงๆนี่น้องหยังน้อครับ
น้องฟ้าค่ะ
ครับผมตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่น้อ
กำลังแก้ชุดให้นางเอกใบเตยค่ะ
ครับผม แล้วคนนี้ล่ะพี่น้องเสื้อเขียวๆนั่นเด้
สวัสดีค่ะน้องเอลี่ค่ะ กำลังเฮ็ดชุดให้เจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ
กำลังขยันเนาะพี่น้อง ครับผมจั่งซี้ล่ะชีวิตหมอลำ กินข้าวก็บ่ตรงเวลานอนดึกพร้อมเนาะ
ปักไปแล้วเนี่ย
ส่วนผู้นี้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ น้องเจนค่ะ
ครับผมเจนหยังนี่
นอนเบิง <laughs> น้องเจนนี่ค่ะ นอนเบิงคิวงานค่ะ เบิงตารางงานค่ะ
ครับผมนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอาครับ ชีวิตแดนเซอร์ชีวิตหมอลำครับผมถ้าใจบ่มักอีหลีอยู่บ่ได้เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม นี่ล่ะหลังจากการว่าง ทัวร์คอนเสิร์ตงาน
แม่นค่ะ
ก็จะทำการเย็บชุดแหน่ซ่อมแซมชุดแหน่เป็นบางส่วนครับผม จั่งใดพี่น้องก็อย่าลืมเด้อ EP พิเศษที่จะถึงนี้วันที่ 21 มีนาคมนี้นะครับผม รีบซื้อบัตรจองตั๋วครับผม มีอิหยังที่จะเซอร์ไพรส์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนครับผม ทักไปที่แฟนเพจหมอลำเพชรลำเพลิน ธนาคารกสิกรไทย 115 358 5888 อภิรดียุบลเนาครับผมพี่น้อง ฝากไว้จากวงแหน่เด้อเพชรลำเพลินครับผมรักน้อยๆแต่ให้นานๆครับผม เพิ่นขยันแฮงพี่น้อง
มันก็เฮ็ดแนวกินแล้วครับพี่น้องค่ะ ว่าหัน ว่าหันในตอนดุน
เพิ่นเฮ็ด
นั่นล่ะวะเอา ว่างๆก็นั่งปักชุดเล่นค่ะพี่น้อง นี่คือไส
เห็นหุ่งบ่น้อ
ก็เห็นอยู่ค่ะ ครับส่วนหลายก็สิบ่เห็นแน่ล่ะ
มันก็จะเป็นคราบกาวถ้าเอาเพชรติดออกมา
ติดจังไดล่ะ
เขาก็เพชรลุงเลย
เอาคือว่าเงียบออกคือไม่กาว
กาติดเพชร แม่นติดเพชรแล้วมันซึมมันก็ เพชรล้อมขอบออกแล้วค่อยขยายขอบ
นี่ครับผมนี่ครับผม
ห้อยไม่ละค่ะหนู
บรรยากาศรอบบ้านพักก็สิเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง มีเสื้อผ้าตากแหน่ หลบฝนเนาะครับผม ทางพี้ก็สิเป็นห้องครัวครับผม หม้องเฮ็ดกับข้าวสู่ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกลองครับผม ตอนนี้ทีมงานก็บ่ได้เดินทางเข้ามา ก็หลังจากทัวร์กรุงเทพฯแล้ว กลับไปพักผ่อนครับผม พรุ่งนี้ก็สิเดินทางเข้ามาพี่น้อง มาทำการซ้อมครับผม สคริปต์เพลงต่างๆ อาจารย์นักดนตรีส่วนหนึ่งก็เดินทางมาฮอดเรียบร้อยครับผม
ลูกแม่อันสบายเนาะ
อันนี้ก็รถทัวร์
จาก 35 บาท
หันกลับมาเบิ่งเพิ่นอีกพี่น้อง เพิ่นกำลังเถียงกันเรื่องชุด
ซุ้มสบายเจ้าสาวสบายลูกใหม่
เพราะว่าขึ้นไปเอามีดอันนี้ต้องเหี่ยม เสื้อล่ะ นี่ดิ ว่างปุ๊บเสียปั๊บ
เทิงเฮ็ดเทิงจ่ม